เฮ้ยเป็นไงจ๊ะสุดยอดเลยค่ะพี่ พี่บอกแล้ว
อ่ะอ่ะเอ้าหนูเดินร้องไห้มาแบบนี้เป็นอะไรล่ะลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะลุง
นี่เป็นอะไรก็ปรึกษาลุงเถอะนะลุงเหงาเหงาเบื่อเบื่อ
ก็แค่ได้รู้ความจริงว่าแฟนที่กำลังคบอยู่ เขากำลังนอกใจหนูอะค่ะลุง
เอ้ยนี่แหละนะความรักในวัยเรียนไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวอนาคตอ่ะลุงเชื่อว่าหนูอ่ะก็ได้เจอคนที่ดีแน่
มันจะมีจริงๆเหรอคะลุง
อืมมันก็มีดิยังไงคนเราอ่ะมันก็ต้องมีเนื้อคู่กันทุกคนอยู่แล้วแหละ
แต่กว่าจะถึงวันนั้น หนูต้องเจอกับความเจ็บปวดมากมายขนาดไหนกันคะลุง
เอานะอย่าไปคิดมากบางทีคนถัดไปจากไอ้เนี่ยก็อาจจะเป็นเนื้อคู่ของหนูแล้วก็ได้นะ
แล้วเราจะมั่นใจได้ไงกันล่ะคะ ว่าคนไหนเราจะต้องรักเขาจริงๆ
เออ <laughs> เรื่องนี้ก็ตอบยากกว่ามันต้องค่อยๆศึกษากันไปอะหนูเอ้ย
ถ้ามันยากขนาดนั้น หนูว่าไม่ต้องมีความรักเลย มันน่าจะดีกว่านะคะ
เอ้ยพูดแบบนั้นสิ
<laughs> คนแบบหนู มันคงไม่เหมาะกับความรักหรอกค่ะ เออแล้วว่าแต่คุณลุงมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คะเนี่ย
อ๋อพอดีว่าลุงอ่ะจีบสาวอยู่คนหนึ่งแล้วก็นัดเจอกันตรงเนี้ยแล้วเขาก็บอกลุงว่าเดี๋ยวเขาจะไปซื้อน้ำแป๊บหนึ่งให้ลุงยืนรอที่นี่
อ๋อ แต่ว่าวันนี้ร้านน้ำแถวนี้น่าจะปิดนะคะ
อ๋อจริงเหรอถึงว่าเห็นไปซื้อน้ำตั้งสองสามปีแล้วยังไม่กลับมาเลยอ่ะ <laughs> สงสัยร้านปิด
เอ ออะไรนะคะลุง สองสามปีแล้วเหรอคะที่เขาไปอ่ะ
อืมก็ใช่อะดิ
เออเออเฮ้ย
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะเออ
แกร้านนี้ทำไมมันรออาหารนานจังวะ
รอก่อนเถอะน่าเดี๋ยวก็ได้กินแล้วแหละ
โหยหิวจะแย่แล้วเนี่ย
นี่อะไรกันเนี่ย นี่โทยะ นายไม่คิดจะใส่ใจฉันเลยเหรอฮะ
เฮ้ยนั่นมันโทยะนี่หว่า
หึใครกันเหรอ
อ๋อแกไม่รู้จักได้ไงล่ะเนี่ยเขาอยู่ข้างห้องเราไงน่าจะหล่อที่สุดในโรงเรียนแล้วมั้ง
อ๋ออ๋อ
นี่ทำไมต้องเสียงดังด้วยล่ะ
ฮะ ไอ้แค่วันครบรอบแค่เนี้ยยังจำไม่ได้เลยงั้นเหรอ แถมเรื่องอื่นๆอีก ตั้งแต่คบกับนายมาเนี่ยไม่เห็นได้เรื่องเลยสักอย่าง
นี่มีอะไรค่อยๆคุยกันก็ได้
ไม่ค่อยคุยแล้วเว้ย ฉันทนไม่ไหวแล้ว มีดีแค่หน้าตาจริงๆเลยแกเนี่ยเฮ้ย
อ่ะ
เสียเวลาเฮ้ย
เอา
เฮ้ย ขนาดโทยะหล่อขนาดนั้นก็ยังโดนบอกเลิกได้เหมือนกันเหรอวะเนี่ยน่าสงสารเขาเนาะ
อืมนั่นดิจริงด้วย
ใช่ไหมน่าสงสารเลย
หมายถึงว่าเริ่มหิวแล้วจริงๆด้วย
เออนี่แกยายคากิฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องของกินเว้ย
อ้าวเหรอ
โอ้ยแกเนี่ยนะว่าแต่แกอะไม่หาแฟนสักคนเหรอเนี่ย
อืมฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยอ่ะตอนเนี้ย
นี่แต่ว่ายังไงก็ต้องมองหาไว้บ้างด้วยเผื่อถ้าวันหนึ่งฉันมีแฟนขึ้นมาเธอจะเหงานะ
แล้วว่าแต่ตอนนี้มิจังหาแฟนได้หรือยังอ่ะ
เออก็ยังอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันคงไม่เหงาเร็วๆนี้หรอกมั้ง
หืมนี่ยายคากิ
<laughs>
บ๊ายบายนะคากิ
อืมแล้วเจอกันโอ้ยหิมะตกแล้วเหรอเนี่ยเออเออ
แกนั่นมันโทยะไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่หล่อมากเลยอ่ะนี่อย่าบอกนะว่าตามจีบคากิ่งแล้วเหรอ
เออโทยะ คือว่ามีอะไรกับฉันหรือเปล่าอ่ะ
คือว่าฉันชอบเธออะลองคบกันได้ไหม
เออเออ
จริงด้วยล่ะเนี่ย
เออชอบฉันเนี่ยนะ
อืมก็ที่ผ่านมาทุกคนก็เอาแต่มองภายนอกของฉันน่ะจริงๆแล้วฉันก็เป็นแค่ผู้ชายทั่วๆไปนั่นแหละถ้าไม่ได้มีเรื่องหน้าตาก็ไม่มีอะไรดีเลยแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังเข้ามาคุยกับฉันแบบปกติได้เพราะอย่างนั้นฉันรู้แล้วล่ะว่าเธอนี่แหละคือเนื้อคู่ของฉัน
เออแต่ว่าโทยะฉันยังไม่อยากคบกับใครอ่ะ
เฮ้ยปฏิเสธโทยะกันเหรอ
ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆอะ
คือว่าขอโทษนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรหรอก <laughs> นี่คากิกลับบ้านด้วยกันได้ไหม
อ๋อเออก็โทยะนายดูแปลกๆไปไหมอ่ะ
อืมอะไรเหรอ
ผมนายมัน
อ๋อฉันลองไปตัดสั้นดูอ่ะพอดีฉันคิดว่าบางทีคากิอาจจะชอบผู้ชายผมสั้น
เออนี่นายไปตัดผมเพื่อฉันงั้นเหรอ
แล้วคากิชอบไหมล่ะ
เออนี่ไม่ต้องมาทำอะไรเพื่อฉันหรอกนะ
<laughs> ฉันอยากรู้นะว่าคากิชอบอะไรบ้างอ่ะอยากรู้เรื่องของคากิให้เยอะๆเลย
เรื่องของฉันงั้นเหรอ
อืมฉันจะได้รู้ไงว่าฉันต้องเป็นคนแบบไหนคากิถึงจะชอบ
นี่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อฉันหรอกนะ เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละดีที่สุดแล้ว นายเป็นแบบไหน นายอยากทำอะไร นายก็ทำแบบนั้นแหละ
แล้วคากิจะชอบไหมล่ะ
เออก็ดีกว่าต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อฉันน่ะ
ถ้าอย่างนั้นเข้าใจแล้วเอ่อคากิ ลองคบกับฉันดูก่อนก็ได้นะ
เออ ลองคบงั้นเหรอ
ใช่ ทดลองคบดูก่อนก็ได้
เอออย่าเลย ฉันเป็นพวกไม่ควรมีความรักอ่ะ
นี่ ไม่มีใครหรอกนะ ที่ไม่ควรมีความรักอ่ะ
เออ
ถ้าอย่างนั้นกลับบ้านกันเถอะ
อืม
นี่ค่ะกี้
หึมีอะไรเหรอ
สวยแล้วสวยแล้ว ฉันน่ะลืมเอากิฟหนีบผมมาดิ ถ้าอาจารย์เห็นว่าฉันไม่ได้หนีบผมอะนะ อาจารย์ต้องหักคะแนนฉันแน่เลยอ่ะ เอิมนี่คากิพอมีกิฟสำรองบ้างไหม
เออ ก็มีอีกอันหนึ่งนะ เอาไปดิ
เฮ้ย ขอบคุณนะคากิ
อืม ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าดูแลดีๆนะ กิฟต์อันเนี้ยฉันชอบมาก แล้วก็หาซื้อไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ
รับทราบครับ จะดูแลอย่างดีเลยนะ
อืม
ถ้างั้นฉันไปเรียนก่อนนะ รีบตามมาล่ะ
อืม
อืม เออคากิกลับบ้านด้วยกันนะ
เออคือว่าพอดีว่าฉันมีธุระต้องไปทำก่อนน่ะ
หืมอะไรหรอ
<laughs> คือว่าขอโทษนะคะกีฉันทำหายตอนเรียนพละ
เออไม่ต้องร้องหรอกนะมิจัง เธอไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยอ่ะ
ถ้างั้นไปหากันไหม
เออคือว่าตอนนี้มัน <laughs> นี่แหละหิมะมันตกแล้วอ่ะ
อืม นั่นสินะ เอายังไงล่ะคากิ
อืม ไม่เป็นไรหรอก เป็นแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้อ่ะ รอหิมะละลายก่อนค่อยมาหากันก็ได้ ถ้างั้นกลับบ้านกันก่อนเถอะ
เอออืม
เฮ้ยขนาดอยู่ในบ้านนะเนี่ยหนาวจังเลยอ่ะหึใครโทรมา มาแล้วมาแล้วรอแป๊บนะ ฮัลโหลค่ะ
เออคากินอนหรือยัง
หึโทยะเองเหรอ
อืม ฉันเองนะ คือว่าฉันมีเรื่องอยากจะถามเธอหน่อยอ่ะ
เอ่อ เรื่องอะไรเหรอ
กิฟที่เธอทำหายใช่ที่เป็นรูปหัวใจไหมอ่ะ
เออไม่ใช่นะ มันเป็นรูปดาวอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่สินะ
เออว่าแต่โทยะ ตอนนี้นายอยู่ที่ไหนเหรอ
เออคือว่า
นายไม่ได้อยู่โรงเรียนใช่ไหม
เออคือ ไม่ได้อยู่สักหน่อย
อ๋อ อืม
ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะ
อืม เออนี่เขาคงไม่ไปหากิฟต์ของเราอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมเนี่ย เออไม่สิ ถ้าเป็นโทยะเขาคงอาจจะ เฮ้ย เออเออโทยะ
เออเออเธ อมาจนได้สินะ
นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
คือว่าฉันก็แค่อยากจะมาลองหาดูอ่ะ
แต่นี่หิมะตกนะ ทั้งหน้านายทั้งมือนายแดงไปหมดแล้วอะถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงกันเล่า
<laughs> นี่ฉันไม่ตายเพราะเรื่องแค่นี้หรอกนะ
นี่ แล้วนายจะมาทำเรื่องบ้าแบบนี้เพื่อฉันทำไมกันน่ะ
เออก็แค่บางทีมันอาจจะช่วยให้เธอยิ้มได้ก็ได้อะ
เออแค่เพียงให้ฉันยิ้มได้เนี่ยนะ
อืมเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะกลับบ้านไปก่อนเถอะเหลืออีกแค่สามแถวเอง
นี่พอได้แล้ว
เออเอออีกนิดเดียวก็อาจจะเจอแล้วนะ
ถ้าความรักมันคือการให้แค่ฝ่ายเดียวแบบเนี้ย ฉันก็ไม่ต้องการ
เออคากิ
ฉันน่ะ ฉันไม่ต้องการความรักแบบนี้หรอกนะ
เออวิโทยานี่นาเออเออเออนี่คากิแกกับโทยะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
เออไม่รู้อ่ะ
อ่ะอ้าวฮะ
เฮ้ย
เออคากิ
เออโทยะ
คือว่าขอโทษนะคือว่าหลังจากนี้ฉันจะไม่ตามตื้อเธออีกแล้วล่ะก่อนหน้านั้นฉันเลยมีของอยากจะให้อ่ะ
เอออะไรหรอ เออโทยะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันไปหาตอนที่หิมะมันละลายแล้ว
เออโทยะ
เออ <laughs> งั้นฉันขอตัวก่อนนะคากิ
เออเดี๋ยว
เอออืมอืม
คือว่าฉันน่ะ ถึงแม้จะไม่เคยพูดออกไปเลยก็เหอะ แต่ว่าฉันไม่เคยเกลียดโทยะเลยนะ ถึงไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกชอบหรือเปล่า แต่มันก็รู้สึกสนุก แล้วก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน เพราะอย่างนั้นแบบว่า ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนแบบนี้ จะพอเข้าใจมันได้ไหมนะ สักวันฉันเองจะพร้อมมีความรักได้ไหมนะ
ได้อยู่แล้วแหละ
ถ้าอย่างนั้นเริ่มจาก เริ่มจากลองคบกันดูก่อนได้ใช่ไหม
เออหมายถึงว่าจะลองคบกับผมเหรอครับ
เออ อืม
<laughs>
นี่ลุงผมเห็นลุงยืนตรงนี้หลายปีแล้วเนี่ยรอใครกันเนี่ยลุงฮะยืนทำอะไรอ่ะ
ฉันยืนรอแฟนฉันอยู่
อ๋อยืนรอแฟนอะไรตั้งหลายปี
เขาบอกไปซื้อน้ำเดี๋ยวกลับมา
ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยลุง
สี่ห้าปีแล้วมั้ง
โอ้ยเขาทิ้งลุงไปแล้วแหละใครจะไปซื้อน้ำนั่นขนาดนั้น
เขายังไม่ได้ทิ้งฉันเว้ย เขาแค่ไปซื้อน้ำ
โอ้ลุงเชื่อผมเถอะเขาทิ้งลุงไปแล้วตอนเนี้ย
ไม่ทิ้ง ฉันไม่เชื่อ
โอ้ลุงใครจะไปซื้อน้ำนานขนาดนี้วะเขาไม่กลับมาแล้ว
ไม่เชื่อเว้ย ยังไงเขาก็กลับมา
โอ้ยถ้าเกิดไปหลายปีขนาดนี้ถ้าเขากลับมานะผมเลียตูดลุงเลยพี่หนูกลับมาแล้วค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอจ๊ะ
เออ เออรอนานไหมอ่ะ
อุ้ยไม่นานเลย
ถ้างั้นไปกินข้าวกันนะคะหนูหิวแล้ว
ได้จ้ะแต่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ แกอย่าลืมเลียตูดถ่ายคลิปมาให้ฉันดูด้วยละกัน ไปไปไปกันเถอะจ้ะ
เออเออ เออจ้าพี่ อะไรวะเนี่ยกูต้องเลียจริงเหรอ